เอาแล้วส่อแววคดีพลิกน้องคนสนิทเอ้ชุติมาสุดทนเผยความจริงอีกมุมหลังฟ้องแฉแหลก สืบเนื่องจากกรณีที่มีการรายงานข่าวว่าดาราหนุ่มคนหนึ่งได้ออกมาร้องเรียนกับเพจดังว่าตนเองถูกอดีตแฟนเก่าที่เป็นถึงดาราหญิงรุ่นใหญ่ได้แอบนำรถหรูไปซ่อนและไม่ยอมผ่อนจนทำให้ตนเองถูกจ่อฟ้องล่าสุดหวยกลับมาออกที่คู่ของเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจอดีตคู่รักต่างวัยค่ะซึ่งหนุ่มฟร้องก็ได้เข้าร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดโดยเขาได้อ้างว่าหลังจากเลิกรากับเอ้ชุติมาตนก็ได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่โดยฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายและรับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุดต่อมาก็พบว่าทั้งบ้านและรถยนต์ที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ค้างผ่อนค่างวดกว่าห้าเดือนจนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิตส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตนด้วยเนื่องจากอดีตแฟนนักแสดงคนดังกล่าวไม่ยอมผ่อนต่อและได้นำรถไปหลบซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืนทำให้ตนได้รับความเดือดร้อนมากล่าสุดค่ะทางด้านน้องคนสนิทของเอ้ชุติมาก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไบทีวีว่าเรื่องราวทั้งหมดคนดูแลบอกว่าตลอดระยะเวลาแปดปีที่คบกันมาเอเป็นฝ่าย support ตลอดรวมถึงซื้อรถและบ้านให้กับฝ่ายชายด้วยโดยยืนยันว่าเอไม่ได้เอารถและบ้านไปอย่างแน่นอนส่วนเรื่องบ้านเอเป็นคนซื้อโดยใช้ชื่อฝ่ายชายเพราะอายุยังน้อยดอกเบี้ยถูกและตั้งใจจะให้ฝ่ายชายอยู่แล้วด้วยหลังจากที่เลิกกันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่ฝ่ายชายต้องผ่อนต่อซื้อให้แล้วเลิกกันแล้วแล้วทำไมจะต้องมานั่งผ่อนให้ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ